เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิต เพื่อความสุขความสำเร็จค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราทั้งโลกภายในภายนอกไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนคุยกับหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าคนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ถึงจะมีเงิน หมื่นล้านค่ะ โดยคุณทศ คณนาพรค่ะ เอ่อ นานๆนะคะที่ดิฉันจะเอาหนังสือ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้ว ผู้เขียนที่ดิฉันไม่ค่อยได้ ได้รู้จักท่านนี้นะคะ แล้วท่านก็ไม่ได้มีประวัติผู้เขียนซะด้วยนะคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะก็รวบรวมนะคะ เอ่อ ในเรื่องของคนสำเร็จนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักดีนะ แต่ว่าเล่มนี้จะรวบรวมให้อ่านง่ายค่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ แต่ละบทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เขา เอ่อ นำมาเนี่ยนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าบางทีเราก็ทราบมาแล้วอะค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้มอบให้ก็คือเป็นหนังสือที่ดิฉันชอบอย่างหนึ่งคือเขาพิมพ์ตัวตัวอักษรใหญ่ดีมาก แล้วก็อ่านง่ายค่ะ แล้วก็เขาสรุปมาแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันก็อ่านได้อย่างจบได้อย่างรวดเร็ว เพราะส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ในแต่ละหน้าเนี่ย เอ่อ โดยเนื้อหาแล้วเนี่ยมัน มันไม่เยอะมากค่ะ ดิฉันชอบหนังสือแบบนี้นะคะ ก็เลยขอที่จะมาสรุปให้คุณผู้ฟังเป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยากสรุปนะคะ เอ่อ ในเรื่องของคนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ถึงจะมีหมื่นล้าน ในข้อแรกเนี่ยนะคะ เอ่อ ผู้เขียนนะคะ ผู้ที่แปลเนี่ยนะคะ ได้จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เขาทำเกี่ยวกับ เอ่อ วงการหนังสือบริหารธุรกิจ แล้วก็หนังสือจิตวิทยาพัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็อยากทำ แล้วเขาก็นำมานะคะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเขาบอกว่าโลกทุกวันนี้ปลาไวชนะปลาช้าในความหมายก็คือในโลกธุรกิจนะคะ ใครไวกว่าก็จะชนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ในความรู้สึกของดิฉันเนี่ยก็จะแย้งนิดๆนะคะว่าจริงๆอะค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราอะค่ะ เรียกว่าอดทนมากกว่า แล้วก็พยายามมากกว่าเนี่ย มันก็ชนะสำเร็จได้ทุกคนค่ะ นะคะ สิ่งแรกนะคะที่หนังสือเล่มนี้เขามอบให้ก็คือในเรื่องของเรื่องปลุกพลัง ความเชื่อในตัวของเรานะคะ โดยเขาได้นำคำของไบรอันเทซี่ที่ว่าคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิดเกือบตลอดเวลา โลกภายนอกของคุณคือภาพสะท้อนโลกภายในของคุณ ซึ่งสะท้อนให้เห็นสิ่งที่คุณคิดนะคะ ทุกอย่างที่คุณคิดเนี่ยจะโผล่ออกมาในความจริงของคุณอย่างต่อเนื่อง ก็คือกฎของความเชื่อนั่นเองค่ะ โดยที่ไม่ว่าอะไรที่เราจะเชื่อด้วยความรู้สึกจริงๆมันจะกลายเป็นความจริง ไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่ออย่างเข้มข้นมากๆก็จะกลายเป็นความจริงในไม่ช้าค่ะนะคะและสิ่งสำคัญนะคะก็คือ คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าค่ะไม่ยอมล้มเลิกจนกว่าเขาจะทำได้ค่ะนะเขาก็ยกตัวอย่างทั้งสตีฟ จ็อบส์นะคะที่ฝันว่าจะสร้างคอมพิวเตอร์ซึ่ง ตอนนั้นนะคะเขาเชื่อแค่ว่าเขาทำได้แล้วก็ไม่เรียนต่อมหาวิทยาลัยเพียรพยายาม หาความรู้ที่จะทำให้ได้นะคะแล้วก็ทำจนสำเร็จค่ะรวมทั้งแจ็คหม่าค่ะที่เขายกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นในชีวิตจากการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะที่ฐานะ ยากจนในเมืองหางโจวนะคะเมืองเล็กๆในจีนแล้วก็มีความฝันว่าจะสร้างธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ นะคะแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะ จริงๆอะค่ะเขาเริ่มต้นนะคะหมายถึงแจ็คหม่านะคะก็เริ่มต้นจากห้องเช่านะแล้วก็มีเพื่อนเนี่ย มาฟังสิ่งที่เขาคิดแล้วก็จริงๆเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เชื่อมีเพื่อนอยู่คนเดียวที่เชื่อเขาจนในที่สุดก็สามารถทำจนประสบความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ คนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มจากการเป็นนายของตัวเองควบคุมตัวเองมีวินัยในตัวเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือการที่เราจะต้องปลุกพลังนะคะแล้วก็พลังของเราเนี่ย สิ่งสำคัญนะคะก็คือสิ่งแรกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะแล้วก็ยอมรับในความผิดพลาดควบคุมความคิดของตัวเองแล้วเราก็ต้องรู้รู้จักที่จะสร้างความสุขจากภายในให้ได้ค่ะแล้วก็ฝึกคิดบวกกับทุกปัญหาจริงจังแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะนอกจากนี้ก็ต้องเชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ไม่สนใจคนคิดลบค่ะแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมกับความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะดังนั้นนะคะจริงๆนะคะ เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะคะอันนี้คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้มอบให้ในบทแรกค่ะแล้วก็นอกจากนี้เขาก็พูดในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะที่บอกว่าขอเชื่อรับนะคะแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้เขาจะเป็นขอเชื่อทำแล้วก็รับค่ะนะคะ ซึ่งจริงๆมันต้องลงมือทำถึงจะได้รับนั่นเองนะคะ แล้วเอ่อเขาก็พูดถึงปัจจัยนะคะแห่งความสุขและความสำเร็จของมหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะนิสัยที่ร่วมกันแล้วก็ปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ยเขาในหนังสือเล่มนี้สรุปมาว่านะคะก็คือ เอ่อคนส่วนใหญ่เหล่านี้จะมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงค่ะแล้วก็ นอกจากนั้นก็คือใช้ชีวิตที่สมดุลด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ พวกคนเหล่านี้ก็จะจดจำความยากลำบากค่ะแล้วไม่ได้เรียนหนังสือสูงมากมายแต่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักตัวเองดีแล้วก็มีความ กล้าที่จะเสี่ยงแล้วก็มีใจรักในงานที่ตัวเองทำรวมทั้งมีคุณธรรมในจิตใจด้วยนะคะแล้วก็มีทักษะในการร่วมงานกับคนอื่นนะนอกจากนี้นะคะคนเหล่านี้ยังสามารถรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้มีความซื่อสัตย์นะคะปากกับใจตรงกันมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีระเบียบวินัยมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนนะคะซึ่งอันนี้ค่ะเป็นนิสัยแล้วก็คุณสมบัติที่ทุกคนล้วนมีอยู่ในตัวเองนะแล้วก็หยิบออกมาใช้แต่ละคนก็หยิบออกมาใช้จนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่สำเร็จส่วนใหญ่จะคิดว่าเราเป็นเจ้านายของเงินค่ะแล้วก็ด้วยความเชื่อเหล่านี้เขาจะพัฒนาตนเองจนเป็นเจ้านายในการสั่งควบคุมเงินเงินทองทองของตนเองได้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือมหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยหาโอกาสที่จะเรียนรู้เรื่องเงินนะคะแล้วก็ มีอุปนิสัยในเรื่องทางการเงินที่ดีค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีนิสัยแห่งความสำเร็จหลายๆเรื่องค่ะโดยเฉพาะนิสัยที่สำคัญมากจะมีสองสิ่งก็คือวินัยแล้วก็ความขยันค่ะ จริงๆเราต้องให้วินัยเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งในนิสัยของตัวเราให้เร็วที่สุดค่ะ วินัยเนี่ยต้องมีสองอย่างก็คือวินัยในการทำงานแล้วก็วินัยทางการเงินค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากจะมีวินัยแล้วเนี่ยนิสัยที่ประสบความสำเร็จ เอ่อส่วนหนึ่งก็คือเราต้องมีนิสัยในการคิดใหญ่ค่ะตั้งเป้าหมายให้สูงแล้วก็ต้องหัดเริ่มต้นคิดจากแง่มุมของลูกค้าค่ะนอกจากนี้นะคะ เอ่อจริงๆแล้วอ่ะนิสัยของความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องนะคะไม่ยึดติดอยู่กับความสำเร็จเก่าๆแล้วก็มุ่งพัฒนาให้ก้าวหน้าขึ้นนะคะอย่า หลงอยู่กับอดีตนะดีใจอยู่กับอดีตแล้วก็เชื่อมั่นในพลังงานของตัวเราเองค่ะนอกจากนี้นะคะหนังสือเล่มนี้สิ่งที่ดิฉันชอบก็คือเขาพูดถึงเรื่องของกฎสองนาทีค่ะคุณผู้ฟังนะคะกฎของสองนาทีก็คือกิจกรรมหรืองานอะไรก็ตามที่ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีเนี่ย ก็ให้ลงมือทำให้เสร็จไปเลยค่ะไม่ไม่พูดว่าเดี๋ยวก่อนนะแต่เราต้องใช้คำว่าเดี๋ยวนี้ค่ะกฎของสองนาทีเนี่ยมันจะช่วยให้เราพัฒนาแล้วพอเราทำได้บ่อยขึ้นเราจะคุ้นชินจนกลายเป็นนิสัยค่ะเราจะไม่เป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็มี เอ่อเรียกว่ากลายเป็นคนดินพอกหางหมูอย่างนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้กฎของสองนาทีให้มากๆค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ คนสำเร็จนะคะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีวินัยทางการเงินที่ชัดเจนค่ะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องกระแสเงินสดค่ะแล้วก็ลงทุนที่ผลตอบแทนที่เชื่อถือได้แล้วก็อดออมค่ะ แล้วนอกจากนี้องค์ประกอบที่สำคัญนอกจากวินัยแล้วนะคะเขาก็จะมีความขยันค่ะสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จดังนั้นนะคะ เอ่อสิ่งที่ขยันที่คนที่สำเร็จมีก็คือเขาจะขยันทำงานเพื่อหาเงินแล้วก็สร้างผลงานให้ได้มากที่สุดทำอย่างสม่ำเสมอไม่เกียจคร้านค่ะแล้วก็หมั่นเติมความรู้สู่สมองยิ่งเติมนะคะเราก็จะยิ่งฉลาดเรายิ่งรู้ว่าควรทำอย่างไรให้มีเงินมากขึ้นแล้วก็หาขยันที่จะหาโอกาสค่ะดังนั้นนะคะเขาบอกว่าแต่ละนาทีที่คุณปล่อยให้มันลอยไปหรือว่าผัดวันประกันพรุ่งน่ะมันเท่ากับขับไล่ความรวยให้เราไกลออกไปจากเราอีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีตัวช่วยอันนึงค่ะที่เป็นกฎที่เรียกว่า แปดสิบยี่สิบ ของ Pareto นะคะ กฎนี้เขาบอกว่ามันเป็นกฎที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆจะมีสัดส่วนอยู่น้อยกว่าสิ่งที่ไม่สำคัญที่มีสัดส่วนมากกว่านะคะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมที่คุณทำนะคะจะส่งผลลัพธ์มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตของคุณค่ะอันนี้เรียกว่า เราต้องอดทนมีวินัยขยันให้ถูกที่ถูกงานถูกเวลาแล้วก็ความสำเร็จและเงินทองมันก็จะมาหาเราเองค่ะดังนั้นนะคะ เอ่อสิ่งสำคัญเนี่ยค่ะ เราต้องรู้จักตัวเองแล้วก็พุ่งชนเป้าหมายของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะในโลกยุคนี้ค่ะ เราต้องพยายามที่จะทำนะคะให้เร็วแล้วก็จริงๆเขาบอกว่าจงยอมรับเคารพนับถือในความสามารถของตัวเองยกย่องแล้วก็ให้เกียรติตัวเองเสมอค่ะ คนเรานั้นเกิดได้สองครั้งก็คือเกิดครั้งแรกคือวันที่เกิดมาลืมตาดูโลกค่ะเกิดครั้งที่สองคือเรารู้แล้วว่าเราเกิดมาทำไมเพื่ออะไรค่ะ สิ่งสำคัญนะคะในหนังสือเล่มนี้เขาก็ยกตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนค่ะที่ไม่ว่าตั้งแต่สตีฟ จ็อบส์นะคะ หรือเอ่อ อเมซอนค่ะเจฟเบโซผู้ก่อตั้ง อเมซอนนะคะ ที่ประกาศต่อตนเองและต่อพนักงานทุกคนในวันก่อตั้งเพื่อให้เข้าใจถึงเป้าหมายใหญ่รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวมุ่งมั่นจับมือกันไปสู่ชัยชนะเหนือคู่แข่งยักษ์ใหญ่ได้นะคะก็คือ eBay นะคะจริงแล้วเนี่ยค่ะเจฟ เบโซเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นไอดอลของดิฉันเลยนะคะเพราะว่าในตอนเริ่มต้นบริษัทของเขากว่าแปดปีเนี่ยเขาก็ติดลบมาโดยตลอดนะคะแล้วก็พยายามจนสามารถประสบความสำเร็จนะคะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คนที่ล้มเหลวในชีวิตนะคะแจ็คหม่าได้บอกไว้ว่ามักจะมีสี่สาเหตุด้วยกันก็คือหนึ่งมองไม่เห็นโอกาสค่ะสองดูถูกโอกาสสามขาดความเข้าใจแล้วก็สี่ลงมือช้าเกินไปแล้วก็ไม่อดทนพยายามจริงจังนะคะดังนั้นนะคะเราต้องพยายามนะมองให้เห็นโอกาสซึ่งโอกาสนะคะที่แจ็คหม่าว่าเนี่ยก็คือโอกาสและเงินทองมีมากมายมีอยู่รอบตัวเราอยู่ที่ว่าเราจะเห็นโอกาสแล้วก็ใช้โอกาสนั้นหรือเปล่านะคะนอกจากนี้ก็มีตัวอย่างนอกจากแจ็คหม่านอกจากเจฟเบโซแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีวอร์เรนบัฟเฟตต์ค่ะที่เขายกตัวอย่างมานะคะเพราะว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะคะมาเขาไม่ได้มั่งคั่งมาจากคุณสมบัติพิเศษหรือการทำงานหนัก แต่มาจากที่เขาเกิดมาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวที่สามารถแปลงหุ้นให้กลายเป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาล นอกจากนี้เขาก็เป็นคนประหยัดและอดออมค่ะ จริงๆอันเนี้ยดิฉันก็อ่านประวัติของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยมานานนะคะ พบว่าเนี่ยเขาเป็นคนประหยัดมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รอบคอบนะคะ เพราะนั้นนะคะ บ้านของเขาที่เขาซื้อมาด้วยราคาเพียง สามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเมื่อกว่า หกสิบ หกสิบ ปีมาแล้วเนี่ย ก็ยังคงเป็นหลังนั้นค่ะ ทั้งๆที่เขาสามารถหาซื้อบ้านที่หลังใหญ่ โอ อาร์ สวยหรูได้มากกว่านั้น แต่เขาบอกว่าเขามีความสุขที่อยู่ที่นั่นค่ะ แล้วก็ถ้าเขาคิดว่าเขาอยู่ที่อื่นแล้วมีความสุขเนี่ย เขาคงย้ายไปแล้ว เขาไม่เห็นว่าการมีบ้านสิบหลังทั่วโลกจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไง ถ้าเขาอยากจะเป็นเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์ เขาก็บอกว่าเขาก็คงทำอาชีพนั้นไปแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่อยากต้องจัดการกับบ้านตั้งสิบหลัง แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นมาจัดการให้เขาด้วยค่ะ แล้วเขาก็ไม่เห็นว่ามันจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นตรงไหน ดังนั้นนะคะ เขาบอกว่าเขาอุ่นพอในหน้าหนาว แล้วก็เย็นสบายพอในหน้าร้อน มันสะดวกสบายสำหรับเขาค่ะ เขาบอกว่าเขานึกภาพบ้านที่ดีกว่านี้ไม่ออกแล้วค่ะ จริงๆ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยค่ะ เขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ แล้วก็มีความสุขนะคะ ในเรื่องเล็กๆที่เขาทำนะคะ จริงๆอยากบอกว่า บัฟเฟตต์เนี่ยค่ะ เป็นคนที่ เออ ดิฉันว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่าพอ พอเพียงอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งก็จริงๆเวลาลงทุนนะคะ เขาก็จะลงทุนเน้นที่คุณค่าค่ะ แล้วก็คุณภาพของธุรกิจเป็นสำคัญ นอกจากนี้เขาก็ไม่ซื้อหุ้นมากตัวจนเกินไปนะคะ ส่วนสำคัญที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งมีกฎสี่ข้อก็คือว่าเขาอดทนรอคอยค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงไม่ได้เกิดจากความผันผวนของเราราคาหุ้น แต่เกิดจากการกระทำที่เราไม่รู้ต่างหากค่ะ นอกจากนี้นะเขาก็ยังบอกตัวเองว่ามันมักจะเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงอยู่เสมอ ดังนั้นจงเตรียมพร้อม แล้วก็ความผิดพลาดในการลงทุนเนี่ยจะทำให้คุณโตขึ้น จงอย่ายอมแพ้ แล้วก็นอกจากนี้เขาบอกว่าถือเงินสดไว้บ้างเพื่อรอโอกาสค่ะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อต่อตัวเองเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของนักลงทุนค่ะ จงซื้อหุ้น นอกจากนี้เขาบอกว่าจงซื้อหุ้นให้เหมือนกับการซื้อธุรกิจค่ะ เพราะเพราะหุ้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งของธุรกิจ ถ้าธุรกิจดีผู้ถือหุ้นก็จะได้ประโยชน์ ในขณะที่ธุรกิจแย่ผู้ถือถือหุ้นก็จะแย่ตามไปด้วย นอกจากนี้เขาบอกว่าทำในสิ่งที่คุณรัก ให้เหมือนกับว่างานประจำของคุณคือการทำงานอดิเรกค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าอย่าลิอาจลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ อันนี้เป็นบทเรียนดิฉันมากเลยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยากบอกว่าบางทีอะค่ะ เราก็เกรงใจในบางสิ่งบางอย่างไม่กล้าปฏิเสธ แล้วก็ทำให้เราสูญเสียไปนะคะ เพราะนั้นตรงส่วนนี้ค่ะก็อยากบอกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นต้นแบบค่ะนะคะ แล้วอีกคนนึงค่ะที่หนังสือเล่มนี้เขาเอามาพูดถึงก็คือสตีฟ จ็อบส์นะคะที่เอก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ดิฉันชอบในแนวความคิด แล้วก็สินค้า Apple ทุกตัวดิฉันก็เป็นเรียกว่าเป็น เป็นลูกค้าคนที่จงรักภักดีค่ะ สตีฟ จ็อบส์บอกว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นยาขมนะคะแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนไข้ เมื่อชีวิตเล่นตลกกับคุณจงอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรัก ดังนั้นนะคะ ต้องหาสิ่งที่คุณรักให้เจอ เพราะวิธีเดียวที่จะทำให้คุณเกิดความพึงพอใจอย่างแท้จริงก็คือการได้ทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันยอดเยี่ยม แล้ววิธีเดียวที่จะทำให้คุณสามารถทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้ก็คือคุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณทำ ถ้าหากคุณยังหามันไม่พบ อย่าหยุดหาจนกว่าจะพบค่ะ แล้วคุณจะรู้ได้เองเมื่อคุณได้ค้นพบสิ่งที่คุณรักแล้ว อันนี้แหละค่ะ คือสตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวไว้ แล้วก็เขาบอกว่ามีความลับ หก ข้อของของ Apple ที่อยากนำมาฝากนะคะ ก็คือความลับข้อที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ Apple สร้างขึ้นนะต้องเป็นสิ่งที่แม้แต่คนคิดค้นก็อยากมีเอาไว้ใช้ค่ะ อันนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆ เอ่อ คุณผู้ฟังนะคะ ความลับข้อที่สองก็คือต้องใช้งานง่ายค่ะ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเข้มงวดกับเรื่องนี้มากค่ะ ต้องรู้สึกว่ามันง่ายใช้งานง่ายนะคะ แล้วความลับข้อที่สามก็คือทำอะไรให้ง่ายๆเข้าไว้ค่ะ อย่าทำอะไรที่มันยากเกินไป ความลับข้อที่สี่ก็คือนำเสนอการบริการลูกค้าแล้วก็ประสบการณ์ระดับท็อปค่ะ อันนี้คือสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจปัญหาหลักของตลาดเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าแม้ว่าคุณจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่ายแค่ไหนนะคะ แต่ผู้บริโภคที่นำผลิตภัณฑ์ไปใช้ในลักษณะแตกต่างกันมักเกิดความยุ่งยากตามมาค่ะ ทำให้ ผู้บริโภคทุกระดับต้องการความช่วยเหลือเป็นระยะค่ะ Apple ก็เลยใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ โดยผลิตภัณฑ์เนี่ยเน้นความง่าย ทำให้พนักงานมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดีนะคะ อันเนี้ย คนจึงเรียกว่าชอบผลิตภัณฑ์ Apple ดิฉันก็จะชอบค่ะ ความลับข้อที่ห้าของ Apple ก็คือ Apple จะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ถ้าเชื่อว่าทำออกมาได้ดีกว่าของเดิมเท่านั้นค่ะ ความลับข้อที่หกก็คือ Apple จะวางจุดยืนให้นำคู่แข่งอย่างน้อย สอง ปี อันนี้คือ ความ ความลับของ Apple ทั้งหกข้อค่ะ ที่ทำให้เขาสามารถครองใจผู้บริโภคได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ความสำเร็จของสตีฟ จ็อบส์ที่เขานำมาก็คือสตีฟ จ็อบส์นี่ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เล็กแต่ว่าคิดใหญ่ค่ะ เริ่มเริ่มอย่างไร้กังวลค่ะ เขาอะค่ะ เริ่มจากศูนย์แล้วก็นับหนึ่งค่ะ จาก A แล้วก็ไป B ค่ะ แล้วก็ เอ่อ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ดีๆค่ะ และนอกจากนี้เขาบอกว่าจงห้าวหาญค่ะ เอ่อ เขาบอกว่าชีวิตเรามันสั้นนัก จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าเขามีโรคประจำตัวตอนอายุ ห้าสิบ กว่าปีเขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นมะเร็งตับนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นาน เขาจึง มักจะพูดคำนี้ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่านะคะ เคล็ดลับอีกอันหนึ่งของสตีฟ จ็อบส์ที่เขาสรุปมาก็คือเขาจะมองหาสิ่งใหม่อยู่เสมอค่ะ จงเรียนรู้แล้วก็อย่าไปฟูมฟายกับอดีตที่จบไปแล้ว อย่าคร่ำครวญกับสิ่งที่หายไป เราควรคิดถึงสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราที่ยังรอการ ค้นพบค่ะนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คืออย่าให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาตัดสินชี้ชะตาของเราค่ะ มันเป็นเรื่องยากค่ะที่จะออกแบบอะไรสักอย่างตามความต้องการของพวกคนที่มานั่งประชุมกัน คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรจริงๆจนกว่าจะได้เห็นสิ่งนั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าไปสนใจ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากนักค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ การออกแบบไม่ใช่การสร้างเปลือกนอกเพื่อห่อหุ้ม แต่มันคือสิ่งที่มีมิติแล้วก็มีองค์ประกอบที่ซับซ้อนกันหลายชั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาบอกว่าการออกแบบของเขานี่คือจิตวิญญาณ ขั้นต้นของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เขาบอกว่าสตีฟ จ็อบส์อะค่ะ มีเคล็ดลับ ของความสำเร็จก็คือจงใช้ชีวิตในแบบของคุณค่ะ ข้อต่อไปก็คือค้นหาความทะเยอทะยานและความปรารถนาที่แท้จริงของคุณให้พบ นึกถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และทำให้มันแตกต่างจากคนอื่นค่ะ แล้วก็ ข้อต่อไปก็คือการมองหาความเป็นเลิศ จงอย่าเป็นตัวถ่วงค่ะ แล้วก็หาคนทำงานที่รักทุ่มเทให้กับองค์กรค่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้จงทำให้ดีที่สุดอย่ามัวแต่หยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเงินไม่ใช่คำตอบของชีวิต คุณค่าของเราอยู่ได้ที่การทำประโยชน์ให้กับโลกต่างหาก ซึ่งนี้คนส่วนใหญ่ที่สำเร็จเขาก็มักจะคิดเช่นนี้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้เราพยายามคิดนอกกรอบ แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ สร้างคนของเราให้เป็นคนเก่ง แล้วก็ความพยายามนะคะ มันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ทำให้มันเต็มที่ เป้าหมายมีไว้เพื่อให้เราพุ่งชนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ การมีไอเดียดีๆเป็นร้อยเรื่องคือสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่มันจะกลายเป็นเรื่องเยี่ยมที่สุดหากเราลำดับความสำคัญให้ดี ดังนั้นนะคะ พยายามลำดับความสำคัญอย่างระมัดระวังค่ะ แล้วความเรียบง่ายก็คืออาวุธลับที่จะพิชิตความสำเร็จค่ะ พรสวรรค์มักจะดึงคนเก่งให้มาอยู่ด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ก็คือลูกค้าคือเสียงสำคัญค่ะ แล้วก็เขาภูมิใจในสิ่งที่ยังไม่ได้ลงมือทำเท่ากับสิ่งที่ได้ทำไปแล้วค่ะ แล้วนอกจากนี้เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียอีกแล้วอะค่ะ อีกไม่กี่วันพวกเราก็ตายแล้ว ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเราได้สูญโอกาสไปแล้วเท่าไหร่ การคิดแบบนี้เหมือนกับดักทางความคิด ให้คิดว่าเราได้เปลือยกายล่อนจ้อน จะมีอะไรเหลืออยู่ก็แต่ร่างกายและหัวใจเท่านั้นเอง จงทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะ แล้วข้อต่อไปก็คือเขาบอกว่าการที่ไม่มีใครฟังคุณไม่ได้หมายความว่าคุณผิดเอออันนี้ดิฉันชอบนะคะ คุณรู้ไหมสตีฟ จ็อบส์เขากล่าวนะคะผมเคยมีแผนการที่วิเศษที่จะช่วยกู้ Apple ให้กลับมายิ่งใหญ่ได้ มันเป็นวิธีการที่สมสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ผมไม่สามารถบอกใครได้ เพราะว่าไม่มีใครยอมฟัง อุทาหรณ์ของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่ไม่มีใครฟังคุณเลย ไม่ได้หมายความว่าคุณผิดค่ะนะคะ เขาพูดถึงตอนที่เขาโดนออกจาก Apple นั่นเองนะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับของสตีฟ จ็อบส์ก็คือจุดยืนของตัวเองคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ดังนั้นนะคะ มันจะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น ทำให้คนอื่นทราบว่านี่แหละคือตัวเรา นี่แหละคือเส้นทางแสงสว่างในชีวิตของเราค่ะ เวลาของคุณมีจำกัด อย่ายอมเสียเวลาชีวิตของคุณนะคะ ในชีวิตของคนอื่นค่ะ จงอย่ามีชีวิตอยู่ด้วยผลจากความคิดของคนอื่น แล้วก็อย่ายอมให้เสียงคนอื่นเนี่ยมากลบเสียงที่อยู่ภายในตัวของคุณ ที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีความกล้าที่จะก้าวไปตามหัวใจของคุณค่ะ สัญชาตญาณเนี่ยจะพาคุณไปค่ะ เพราะหัวใจแล้วก็สัญชาตญาณของคุณรู้ดีว่าคุณต้องการที่จะเป็นอะไรค่ะ อันนี้คือสตีฟ จ็อบส์ค่ะ พอมีสตีฟ จ็อบส์แล้วนะคะ ก็ไม่พ้นที่เขาจะต้องนำบิลเกตมากล่าวถึงนะคะ ซึ่งบิลเกตเนี่ยก็เป็นคนที่คิดไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ แล้วก็จริงๆเขาบอกว่าความคิดของเขาเนี่ยมันมีบทสรุปว่าจริงๆอ่ะเขาพยายามที่เรียกว่าเอ่อบอกนะคะ คนรุ่นต่อมาว่าเขาคิดและทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จ ซึ่งเขาบอกว่าจงปรับชีวิตของคุณ คุณต้องยอมรับชีวิตนั้นไม่ยุติธรรม แล้วก็นำชีวิตไปสู่ความสำเร็จ โลกใบนี้ไม่แคร์ว่าคุณจะเป็นใครหรอก แล้วก็ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีผลสำเร็จ ความสำเร็จไม่เคยได้มาโดยอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคุณเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เรื่องราวทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจเล็กหรือใหญ่ พวกเขาสามารถทำเงินได้ ธุรกิจเล็กเติบโตเป็นธุรกิจใหญ่ ดังนั้น การก้าวไปทีละเล็กละน้อยทุกวันเนี่ยก็สามารถบรรลุผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ในสักวันหนึ่ง และนอกจากนี้เขาบอกให้เรียนรู้ทุกข้อผิดพลาดของเรา ลงมือทำด้วยตนเองค่ะ เรามีโอกาสเพียงครั้งเดียว จงสร้างคุณค่าในตัวเรา ทำในสิ่งที่เราคาดว่าจะทำ แล้วก็จงทำดีกับทุกคนที่ล้อมรอบตัวเราค่ะ อันนี้คือบิลเกตนะคะ นะ นอกจากสตีฟ จ็อบส์ บิลเกต ซึ่งอยู่ในโลกคอมพิวเตอร์อีกคนนึงค่ะ ก็คือไมเคิลเดลค่ะ คนที่สร้างคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเดลนั่นเองนะคะ อยากบอกว่าก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ไมเคิลเดลเนี่ย ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีหลักการคิดสร้างธุรกิจให้ยิ่งใหญ่ในสไตล์ของเขานะคะ โดยที่ดิฉันเองเนี่ย โอ้ พอมาอ่านแล้ว โอ้โห คนนี้คิดดีมากๆนะคะ นั่นก็คือเขาพยายามสร้างหุ้นส่วนให้แข็งแกร่งค่ะ แล้วก็พยายามสร้างกลยุทธ์ของบริษัทที่ทุกคนเป็นเจ้าของด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะเรียนรู้จากต้นตอโดยตรงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาจะเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของลูกค้าให้มากที่สุดเท่าจะทำได้ค่ะ แล้วก็ไม่มีคนกลางค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาบอกว่าจงพัฒนาสิ่งที่ลูกค้าต้องการแล้วก็อยากได้จริงๆ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าพอใจมากขึ้นด้วยต้นทุนที่ลดลงแล้วก็กำไรที่เพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้คือ เดลนะคะ แล้วคนต่อมานะคะ จากนี้นะคะเขาก็จะพูดถึงคนสำเร็จนะคะ อย่างเช่นริชาร์ดแบรนสันนะคะที่เป็น เวอร์จิน อะไรในธุรกิจของเขานะคะ ซึ่งออยากบอกว่าคนนี้ก็ประสบความสำเร็จมากเป็นมหาเศรษฐีของโลกนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็จะเอาคำพูดของ Reed Hastings นะคะ คนที่เป็นผู้ก่อตั้ง Netflix นะคะ ซึ่งพอดิฉันอ่าน อ๋อ เพิ่งทราบว่าแต่ก่อน Netflix เนี่ยค่ะเขาเป็นธุรกิจที่ให้เช่า ดี วี ดี ทางออนไลน์นะคะ รายใหญ่ที่สุดของโลก แล้วก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการดูหนังของคนทั้งโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ เออต้องบอกว่า Netflix อะค่ะก็เป็นธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาลในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ คนนี้เขาบอกว่าการเป็น ซี อี โอ เนี่ยคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วก็ยังพอใจที่จะเรียนรู้ต่อไปค่ะนะคะ เอ่อนอกจากนี้ค่ะเขาก็เอา โฮวาร์ดชูสนะคะ อันนี้โฮวาร์ดชูสซึ่งเป็น เอ่อ ซี อี โอ ของ Starbucks อะค่ะ เอามา ประวัติของโฮวาร์ด โฮวาร์ดชูสนะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่าการทำ Starbucks ให้ประสบความสำเร็จในโลกนี้เขาทำอย่างไรนะคะ และสุดท้ายเขาก็ เอาเจ้าของ Google มานะคะ Google ที่เรารู้จักกันดีแล้วก็ใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกความสำเร็จนะคะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังเสมอค่ะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นถ้าวันนี้เรากำลังเรียกว่าเผชิญหน้ากับความล้มเหลวอยู่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอก บอกว่าเรากำลังเดินหน้าอยู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ หลายๆเคล็ดลับแห่งความสำเร็จน่ะ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวคนของคนระดับโลกที่ประสบความสำเร็จนะคะ จริงๆแล้วเราจะเป็นอย่างเช่นเราคิดเสมอค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอให้เรามีสารตั้งต้นที่คิดในเชิงบวก คิดให้พบเจอความเป็นไปได้ แล้วก็คิดว่าเราเอาชนะปัญหาได้เสมอ ซึ่งความสำเร็จแล้วก็ความยิ่งใหญ่ในอนาคตเนี่ยรอให้เราพิชิตอยู่ตลอดเวลาค่ะ อันนี้คือหนังสือคนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ค่ะ ถึงจะมี หมื่นล้านของคุณทศคณนาพรค่ะ ก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็อ่านสนุกดีค่ะนะคะ ดิฉันก็นำมาฝากกับคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ ก็คิดว่า เอ่อ เรื่องราวเหล่านี้ค่ะจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ